วันนี้พาทุกคนนะครับมาอยู่กันที่หาดปากไก่ที่อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับออกไปตกปลากระพงทองหรือว่าปลาอังเกยกันครับหมายของเราวันนี้ก็คือท่าเรือน้ำลึกสงขลาครับเมื่อไม่กี่วันวันนี้นะครับมันมีฝูงปลาอังเกยเข้ามาอาศัยอยู่ตรงบริเวณนี้แล้วก็มีเรือตกปลาหลายลำนะครับเข้ามาตกแล้วก็ได้กันไปเยอะแล้วนะครับปลาฝูงนี้คาดว่าน่าจะเป็นปลาที่หนีน้ำจืดจากในทะเลสาบสงขลาลงมาตรงนี้ครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับมันอยู่ใกล้ปากอ่าวแล้วน้ำตรงนี้นะครับมันยังเป็นน้ำเค็มอยู่ครับ
อยู่ตรงนี้กันหมดเลยนะครับ <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหก รวมเราด้วยเจ็ดลำนะครับ ตรงนี้เราลงสมอไม่ได้นะครับ เราต้องใช้สมอหินนะครับ นี่วันนี้เตรียมสมอหินไว้แล้วนะครับ โยนลงไปเลย วันนี้เราจะใช้เป็นเหยื่อกุ้งเป็นนะครับ กุ้งเป็นไซส์ขนาดหนึ่งบาทนะครับ จากร้านที่คุกกุ้งเป็นในสงขลานะครับ ไซส์สวยมากนะนี่ทุกคนดู โอ้โหใหญ่มาก ยา โดนตัวเล็กได้สวยมาก ว้าวทุกคน
ปลาอังเกยนี่นะครับเป็นปลาที่เนื้อดีมากเลยครับเพราะว่าอยู่ในตระกูลเดียวกับปลากระพงขาวครับปลาชนิดนี้ตามท้องตลาดเราจะไม่ค่อยเห็นมีขายนะครับเพราะว่าเป็นปลาที่หาได้จากธรรมชาติเท่านั้นครับจะไม่ค่อยมีการเพาะเลี้ยงและราคาของมันนะครับจะค่อนข้างสูงเลยครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับจนถึงสองร้อยห้าสิบบาทหรือราคาอาจจะสูงขึ้นไปกว่านี้ครับผมขึ้นอยู่กับขนาดของปลาด้วยครับปลาอังเกยที่เราตกได้ในวันนี้นะครับถ้าเทียบกับทะเลด้านนอกแล้วนะถือว่ายังตัวเล็กครับแต่เมื่อเทียบกับปลาอังเกยที่อยู่ตามคลองแล้วนะครับขนาดที่เราตกได้ในวันนี้ถือว่าตัวใหญ่แล้วครับ
แล้วครับตัวโอ้ยอุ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 ้ยมาแล้วตัวครับทุกคน ปลาเก๋าครับนี่สวยนะครับ ประมาณฝ่ามือนะ คิดว่าอังเกยนะแต่ไม่ใช่นะปลาเก๋า
เรือแต่ละลำที่มาตกวันนี้ก็จะใช้เหยื่อไม่เหมือนกันครับบางลำนะครับใช้เป็นเหยื่อปลาทูน่านะครับหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นบางลำก็ใช้เป็นเหยื่อลูกปลาหั่นเป็นชิ้นเหมือนกันก็มีอีกลำหนึ่งใช้เป็นเหยื่อกุ้งแม่น้ำครับแต่ว่าเป็นกุ้งแม่น้ำประมาณไซส์นิ้วก้อยครับกุ้งแม่น้ำตัวเล็ก
อังเกยล้วนๆเลยครับทุกคน
ส่วนเรานะครับใช้เป็นเหยื่อกุ้งเป็นแล้วก็อีกลำหนึ่งใช้เป็นเหยื่อกุ้งตายถือว่ากินทุกเหยื่อเลยครับ
อีกแล้วทุกคน มีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยฝ่ามือฝ่ามือทั้งนั้นเลย อืมอังเกยอีกแล้วอังเกยล้วนๆเลย ปลาข้างปานปลาจวดไม่เห็นเลยนะครับมีแต่อังจ้อจ้อล้วนๆเลยครับ เอ้ย จ้องมอง มาจ้องมองกันทุกคน ตัดเงี้ยงกันนะครับอันตรายเนี่ยมีสองเงี้ยงนะครับอยู่ในตระกูลเดียวกับปลากระเบนนะแต่ว่าตัวมันจะไม่ใหญ่นะ ไซส์มันจะอยู่ประมาณนี้นะแล้วก็ใหญ่กว่านี้นิดนึงนะ เอาไปทอดนะครับเอาไปทอด อืม
โอ้ย
โย เห็นมันบัดบัดอยู่ด้วยว่าอังเกยแล้ว อย่าทุกคน ปลาอีข้องนะครับทุกคน หรือว่าปลาคางคกนะครับ ตัวนี้มันปลาเนื้อดีนะเพราะว่าปลาลอกหนังนะ ลอกหนังเนื้ออร่อย
เคยกินอยู่ กับปลาอันนั้น
แต่ว่าดูหน้าตามันนะทุกคนแบบ ไม่อยากจับ <laughs> มันไม่น่าจับ เนื้อมันอร่อยแต่ว่ามันมันไม่น่าจับอ่ะทุกคน อืมไป เอาแล้วไอ้โยสีทองเลย มาเลยครับทุกคน ปลาปลาเกยช่วงนี้มันสีทองสวยจังนะพี่นะ
อยู่ที่น้ำไง
อืม อืมสวยมากเลยทุกคน
น้ำ
แบบสีทองเลยอะทุกคนดู คล้องกันหรือเปล่า สายคล้องกันไหมพี่ โอ้ยปลาอยู่ปลาอยู่
ผมรู้สึกอยู่สิ
โอ้ยสีทองเลย
สวย ได้เปล่า
เหมือนปลาในตู้อ่ะ คือแบบสีทองทุกคนเหมือนปลาคาร์ฟเลยอ่ะ ดู สีทองสวยมาก
โอ้ ว่า
เออฝั่งนู้นได้อีกข้อง
ของเอ้ย
อืมสีสวยมาก
น้องการ แต่ถ้าได้ข้อง น้าเขาเอา
โอ้เมื่อกี้ตัวใหญ่ไม่บอก ที่เขาเอาไปกินนะครับเพราะมันเป็นปลาที่เนื้ออร่อยนะครับนี่ อร่อยกว่าปลาอังเกยอีกนะครับ เราไม่กล้าลอกหนังนะครับ อ่ะพี่เดี๋ยวผมตีไปพี่ พี่ปลดนะ อ่ะ เออเดี๋ยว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 เอาไปไป เออตีขึ้นหลังคาดีกว่าง่ายกว่า ไม่ทัน อีกรอบเดียวอีกรอบเดียว ไม่ไม่กล้าคว้างแรงกลัวสายมันขาด เออ เลย ดูแล้ว สีทองอลามเลย คน มาแล้วมาแล้วเริ่มกินดุแล้ว อืม เอ้ยจ้องมอง จ้องมองอีกแล้วครับทุกคนตัวที่สองแล้ว ตัวที่สองอีก อะไรเรา อืม ปลาดอกสนครับทุกคน นี่มันจะคล้ายๆปลาดุกทะเลนะครับ มีไซส์ครับมีไซส์ทุกคน โอ้ของแท้ครับตัวนี้ ปลาดุกทะเล นี่ทุกคน อืม ปลาดุกทะเลครับ โอ้โห นี่ ตัวใหญ่ครับเกือบมีโลนะครับนี่ตัดเงี้ยงไปแล้วนะ สวยมาก ตัวเมื่อกี้คือดอกดอกสนนะครับแต่ว่าตัวนี้คือปลาดุกทะเลเลยนะครับ หน้าตามันจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าตัวลายมันจะไม่เหมือนกันนะ กดแรงมาก อืม โอ้ ทำไมมันเยอะอย่างนี้ อีกข้องอีกแล้ว อืม ผมได้แต่ไซส์นี้อ่ะ ไซส์นี้หมดเลย เราไม่กินนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาให้พี่ ดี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  เดี๋ยว เกี่ยวเป็นอีกตัวเดียวไม่มั่นใจเกี่ยวไม่แน่น เดี๋ยวหลุดก็แล้วไป ไม่ไปแล้วนะ อึ๊บ อ๋อ เย่ แต่มันนวล นับว่าตัวเดียวกัน ว่าแล้วตัวเดียวกัน เยอะจริงๆทุกคน แถมตัวใหญ่ด้วยนะเนี่ยดูตัวโคตรใหญ่ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยเอาไปให้พี่